สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อคิดดีๆนะคะ ได้มาจากการสนทนาธรรมยามเช้าของพระอาจารย์วัดป่ารูปหนึ่งค่ะ ท่านพูดถึง ชีวิตยุคนี้ศีลธรรมที่เปลี่ยนไป แล้วก็แนวปฏิบัติธรรมในมุมมองที่แบบตรงไปตรงมามาก
ครับ คือฟังแล้วมันไม่ใช่แค่ปรัชญานามธรรมลอยๆนะครับ แต่มันเหมือนกับการเอาสิ่งที่ท่านสังเกตเห็นจริง ๆ ในสังคมเราทุกวันนี้เนี่ยมาเชื่อมโยงกับหลักธรรมเลย
ๆ ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องที่ท่านเปรียบเทียบน้ำใจคนสมัยก่อนกับ สมัยนี้ที่มันดูจะต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยไว้ใจกันเท่าไหร่
ค่ะ จริงด้วยค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงประเด็นแรกที่ท่านพูดถึงเลยนะคะ เรื่องที่เหมือนศีลธรรมมันดูเสื่อมเสื่อมลงในสังคม ท่านชี้ไปที่เรื่องการขาดความละอาย
อือหือ
ความโลภที่มันดูไม่สิ้นสุด แล้วก็นำไปสู่ความขัดแย้ง แย่งผลประโยชน์กันแบบรุนแรงขึ้น
ครับ
ตัวอย่างก็มีให้เห็นเยอะแยะเลยเนาะ ทั้งเรื่องหลอกลวงออนไลน์
ใช่ใช่
ที่แบบบางทีคนสูงวัยเองก็ยังใช้รูปโปรไฟล์ปลอมเลยค่ะ
โอ้โห ครับ
หรือข่าวความขัดแย้งอื่น ๆ ที่เราเห็นกัน ท่านก็มองว่าพวกนี้มันสะท้อนกิเลสที่แรงขึ้น เทียบกับสมัยก่อนที่ยังมีการแบ่งปัน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อกันมากกว่านี้
ครับ แล้วการวิเคราะห์ของท่านนี่คือเจาะไปที่รากเลยนะ ท่านบอกว่าปัญหามันมาจาก การขาดหลักศีลธรรมในใจคนเรานี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
พอขาดตรงนี้ปุ๊บมันก็เลยเกิดความเห็นแก่ตัว ความไม่ไว้ใจกัน มันก็แผ่ไปทั่ว ขณะที่ท่านเล่าว่าแม้แต่พระด้วยกันเอง จะไปขอพักวัดอื่นเนี่ยยังต้อง ซักถามกันละเอียดเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ สะท้อนความหวาดระแวงกันนะครับ ท่านเลยย้ำว่าเนี่ยคือใจคนเสื่อม ใจมันห่างจากธรรมะ แต่ตัวศาสนาตัวหลักธรรมจริงๆอ่ะไม่ได้เสื่อมตามนะ ยังอยู่เหมือนเดิม
อืม เข้าใจเลยค่ะ คือตัวธรรมะยังอยู่แต่ใจคนเราเปลี่ยนไป พอฟังปัญหาแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ค่ะว่า แล้วทางออกล่ะคะ แนวทางปฏิบัติที่ท่านแนะนำคืออะไร
ท่านเน้นไปที่การฝึกตนครับ คือกลับมาจัดการที่ตัวเองนี่แหละ
ฝึกตน
ใช่ครับ แต่เป้าหมายของการฝึกที่ท่านว่าเนี่ยมันน่าสนใจนะ คือมันไม่ใช่การพยายามจะไปเป็นนั่นเป็นนี่ หรือให้ได้สถานะอะไรพิเศษ แต่เป้าหมายคือการไปถึงจุดที่สามารถปล่อยวาง
ปล่อยวาง
ครับ หรือวางสิ่งต่างๆ ลงได้จริง ๆ ยอมรับความจริงอย่างที่มันเป็น ซึ่งอันนี้แหละจะนำไปสู่ความสงบข้างใน
การปล่อยวางที่ว่านี้มันหมายถึงอะไรบ้างคะพอจะขยายความได้ไหม
อันนี้เป็นหัวใจเลยครับ คือการละความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เราเป็นทุกข์นะครับ ท่านยกตัวอย่างหนึ่ง มีคนรู้สึกผิดมากๆเลยที่ช่วงโควิดไม่ได้ไปงานศพพ่อแม่
อ๋อ ค่ะ
ท่านก็แนะนำให้ปล่อยวางความรู้สึกผิดนั้นซะ คือให้ระลึกว่าเราก็ได้ทำหน้าที่ลูกดีที่สุดแล้วตามสถานการณ์ตอนนั้น
อืม
การวางแบบเนี้ยมันจะช่วยคลายทุกข์จากความผูกพัน ความกังวลที่ท่านเรียกว่าเป็นบ่วงหรือห่วง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกหลานทรัพย์สิน หรือแม้แต่ความคิดเกี่ยวกับตัวเราเองเนี่ยแหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ท่านถึงกับพูดประมาณว่า พอปฏิบัติไปจนวางได้มากๆ เนี่ย อาจจะรู้สึกเหมือนหมดค่าหรือสิ้นคิดในทางโลก แต่มันคืออิสรภาพทางใจใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าเราไร้ค่าจริง
ถูกต้องครับ ต้องเข้าใจความหมายตรงนี้ดีๆ เนาะ มันไม่ใช่การเป็นคนไร้ค่านะครับ แต่คือการหลุดจากกรอบการให้คุณค่าแบบโลกโลก หลุดจากการคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านที่ไม่จำเป็น มันเป็นความรู้สึกเบาสบายเป็นอิสระจากความคิดมากกว่า
ๆ อ๋อ
ค่ะ ซึ่งท่านก็ย้ำเหมือนกันว่า การจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย มันไม่ใช่ง่าย ๆ ที่จะคิดเองทำเองได้ เหมือนในหนังจีนกำลังนายกำลังนายนายอะไรแบบนั้นไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่จำเป็นต้องมีแนวทางคำสอน หรือที่ท่านใช้คำว่าต้องมีผู้ชี้ทาง
อย่างน้อยก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือครูบาอาจารย์ที่ท่านเข้าใจจริง ๆ แล้วชี้แนะเราได้
ใช่ครับ ต้องมีแผนที่คือคำสอน แล้วก็อาจจะต้องมีผู้นำทางคือครูบาอาจารย์ แล้วเราก็ลงมือเดินทางคือปฏิบัติด้วยตัวเอง
ค่ะ
การปล่อยวาง การฝึกตน มันเลยเป็นกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่อง ทั้งเข้าใจและลงมือทำ
ถ้าอย่างนั้นสรุปแก่นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือการมองเห็นภาพสังคมปัจจุบันเนาะที่ความสัมพันธ์ สภาวะศีลธรรมมันดู ท้าทายขึ้น ซึ่งท่านก็เชื่อมโยงว่ามาจากคุณธรรมในใจคนที่อาจจะน้อยลง และท่านก็ให้แนวทางปฏิบัติคือ เน้นกลับมาฝึกตนเอง รู้ทันความคิด และที่สำคัญมากๆ คือการค่อยๆ ปล่อยวางความยึดติดต่างๆ เพื่อให้เจอความสงบจริง ๆ จากข้างใน
ครับ มีประเด็นปิดท้ายที่น่าสนใจมากครับ การสนทนาของท่านเนี่ย มันสะท้อนว่าความวุ่นวาย ความขัดแย้งในยุคนี้ ส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากที่เราขาดสติในการใช้ชีวิต
อ๋อ ขาดสติ
ใช่ครับ ท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมาว่า เป็นเหมือนรถขาดเบรก
โห
ในโลกที่มันหมุนเร็วเต็มไปด้วยสิ่งเร้าสิ่งล่อใจไปหมด ตรงนี้ก็เลยเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราไปคิดต่อกันได้นะครับว่า ในชีวิตประจำวันที่มันเร่งรีบซับซ้อนแบบนี้ เราแต่ละคนจะสร้างหรือจะฝึกเบรกคือสตินี่แหละครับ ขึ้นมาในใจเรายังไง เพื่อให้มันรู้เท่าทันสภาวะต่างๆ ที่มันผ่านเข้ามาได้บ้าง